อิสระสบายสงบอบอุ่นอิ่มเอมเกษมใส ใจเกื้อกูลเพิ่มพูนการเสียสละทุกคนมาที่นี่มาเสียสละ นะ ชุมชนปฐมอโศกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นชุมชนเล็กๆนะ เกือบจะเล็กกว่าเพื่อนเลยมั้งในชุมชนต่างๆทั่วๆไป นะศีรษะเขาก็ใหญ่ใหญ่กว้างกว่านี้เยอะ ยิ่งบรรลาดและที่เป็นพันๆไร่เลย นะที่จังหวัดอุบลนะ ปฐมอโศกนี่ที่แค่ร้อยกว่าไร่เอง นะเป็นชุมชนเล็กๆที่อยู่ร่วมกันโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และหลักเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าเป็นหลักในการดำเนินชีวิต นะ ชุมชนของเราเนี่ยจะไม่เหมือนชุมชนอื่นๆไม่เหมือนแน่ๆลองดูว่าไม่เหมือนยังไง นะหนึ่ง ชุมชนของเราไม่มีใครติดอบายมุข ไม่มีแม้ขวดเหล้าขวดเบียร์ไม่มีลักขี้บุหรี่ ชุมชนของเราไม่มีใครรับประทานอาหารเนื้อสัตว์ แม้แต่นมไข่ก็ไม่นิยมแต่บางคนยังกินนมอยู่บ้าง นะ ไม่ดื่มน้ำอัดลมไม่ดื่มยาชูกำลังอย่างที่บอกแล้วเนี่ยนะ ชุมชนของเราไม่ใช้สารเคมีในการ ทำการเกษตร นะ แล้วก็ เราปลูกอยู่ปลูกกินกันเอง ในชุมชนเราก็มีแปลงปลูกผักไม่รู้จะมีเวลาเดินไปดูหรือเปล่าเขาเรียกผักตั้งโต๊ะสำหรับผู้สูงวัย ไม่ต้องก้ม เงยๆนะก้มๆเงยๆเหนื่อยมันปวดหลัง ทำเป็นโต๊ะแล้วปลูกบนโต๊ะเลย ก็ง่ายดีปลูกก็เรียกว่าพออยู่พอกินกันเลยล่ะ สมาชิกในชุมชนเราเนี่ยนะเอาสมาชิกนะส่วนใหญ่ไม่มีใครเป็นหนี้ นะที่นั่งนั่งอยู่เนี่ย มีใครไม่เป็นหนี้บ้างเรายกมือให้ดู พอมีทำยาหยอดตาได้บ้างไหม มีไหมใครไม่เป็นหนี้ยกมือขึ้น โอ้โห ไหนใครเป็นหนี้ยกมือขึ้นไม่ต้องอายนะ เยอะเลยนะ เป็นกันหนี้กันเยอะ นะเพราะที่นี่ไม่มีใครเป็นหนี้ นะ เราอยู่กันในอย่างระบบสาธารณโภคีอย่างที่เราฟังกันเมื่อสักครู่เนี่ย คำว่าสาธารณโภคีนี่คือ นะ ร่วมกันทำร่วมกันใช้ร่วมกันกิน นะ เราไม่เดือดร้อนนะหุ้นจะขึ้นหุ้นจะลงค่าของเงินจะอ่อนจะแข็งอะไรไง ไม่สนแล้วก็ไม่เกี่ยวกันเลย ทุกวันนี้โอ้โหวุ่นวุ่นวายเมื่อไหร่หวยจะออกนะ ไม่เป็นสุขกันแล้วนั่งรอ นะ หุ้นขึ้นหุ้นลงก็นอนโอ้ลำบากวุ่นวาย นะ ชาวชุมชน ของเราส่วนใหญ่เกือบทุกคนนะ ต้องมีศีลห้าอย่างต่ำศีลห้าอย่างต่ำนะ นอกจากนั้นก็ศีลแปดศีลสิบอะไรถ้าศีลสิบนี่ต้องเป็นนักบวชละไม่ใช้เงินไม่ใช้ทองนะ ศีลแปดก็เริ่มกินมื้อเดียวอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็การเป็นอยู่ในชุมชนเนี่ย นะถ้าไม่เป็นถ้าเป็นโสดเราจะแยก แยกหญิงแยกชายนะนักเรียนก็มีหอหญิงหอชายแยกกัน เวลานอนก็จะมีผู้ใหญ่ไปคอยคุมคอยดูแล นะ ยกเว้นครอบครัวแล้วก็มี อ่าเป็นสำหรับผู้ที่เป็น มีลูกมีครอบครัวมีครอบครัวก็ให้อยู่ต่างหากนะก็อยู่ในชุมชนเรานี่แหละ ชาวพุทธ ชาวชุมชนของอโศกของที่เนี่ยไม่เหมือนชุมชนที่อื่นอย่างหนึ่งก็คือ ที่นี่ไม่เชื่อเรื่องงมงาย นะเรื่องงมงายไร้สาระ เราปฏิเสธเลยเราไม่เห็นด้วย เช่น ไม่ไปหลงเชื่อไอ้ไข่ นะและอะไรครูกายแก้วเคยได้ยินไหม อ่า ที่นี่ไม่สนใจเลยนะแล้วก็ไม่ได้ไปถือว่าเป็นเรื่องที่น่านิยมยกย่องอะไร นะปฏิเสธเราไม่ นิยมส่งเสริมเรื่องเครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้ มันนอกพุทธ นอกศาสนาพุทธ มันเป็นกาฝากให้กับศาสนาพุทธด้วยซ้ำไป สิ่งเหล่านี้ถ้าศึกษาพุทธศาสนาให้ดีๆนะ เพราะฉะนั้น ชุมชนของชาวอโศกจึงต่างจากชุมชนทั่วไป นะ ส่วนสาธโภคีมันยาวจะไม่พูดมากเพราะเวลาใกล้จะหมดแล้ว นะ คำว่า Boonniyom ที่เราสังเกตเห็น Boonniyom พูดกันบ่อยๆ Boonniyom อธิบายง่ายๆนะ Boonniyom เปรียบเทียบมันอย่างเงี้ย เศรษฐกิจ Boonniyom ที่เรียกเศรษฐกิจ Boonniyom คือคนจนรู้จักพอ นะก็มาจากคำว่า มักน้อยสันโดษนั่นเองนะ พอใจใจพออะไรเงี้ยนะ เศรษฐกิจ Boonniyom คือคนจนรู้จักพอแต่เศรษฐกิจทุนนิยมมันจะคู่กัน Boonniyom กับทุนนิยม ถ้าเป็นเศรษฐกิจนิยมเนี่ยคนรวยไม่รู้จักพอ จริงไหม นะพวกทุนนิยมมันเป็นงั้น นะ เรื่องอธิบายง่ายๆถ้ายกตัวอย่างนี้จะเข้าใจง่ายระหว่าง Boonniyom กับทุนนิยม ถ้าเป็นเศรษฐกิจ Boonniyom เนี่ย ปลาใหญ่เศรษฐกิจ Boonniyom นะ ปลาใหญ่จะช่วยปลาเล็ก ถ้าเป็นเศรษฐกิจทุนนิยมปลาใหญ่จะกินปลาเล็ก จะเป็นอย่างนั้นไม่โยมว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจ Boonniyom เนี่ยอยู่กับใครก็ได้เพราะไม่แย่งใคร แต่ถ้าเป็นเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ยนะ อยู่กับใครลำบาก นะเพราะมักจะแย่งกันเอาเปรียบกัน นะในที่สุดก็จะเหลือคนเดียวกลายเป็นประเภทพวกงูกินหางกินหางตัวเอง เดือดร้อน ระบบทุนนิยมนี่จะเดือดร้อน นะ อะไรเป็นต้น ทีนี้มาในเรื่องของ องค์กรหลักๆของชาวอโศกก็จะมี นะ อองค์กรหลักคือเป็นพุทธสถานเป็นเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา Boonniyom ก็จะมี เรามีพุทธสถานทั้งหมดในเมืองไทยเราเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด แห่งละนะ มีพุทธสถานคำว่าพุทธสถานนี่คือจะมีทั้ง บ้านวัดโรงเรียนส่วนใหญ่นะ มี สมณะเราเรียกสมณะเราไม่เรียกพระนะเพราะเราแยกออกจากเถรสมาคม พวกเราไม่ขึ้นอยู่กับเถรสมาคมนะ เพราะเถรสมาคมมันบอกตรงๆเลย เราไม่สามารถอยู่ด้วยได้นะเพราะมันเละเทะมากผิด ระเบียบผิดกฎผิดวินัย อะไรต่างๆเยอะวัดทุกวันนี้กลายเป็นที่จัดอบายมุขอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเราอยู่ไม่ไหวอะนะ แล้วก็ผิดกำหนดกฎเกณฑ์หลายอย่างถ้าอธิบายแล้วยาว นะเป็นนั้นว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกันดีกว่า นะ เราก็ปฏิบัติของเราไป เพราะนั้น เราจึงมีเป็นพุทธสถาน นะ มันเป็นการพิสูจน์ด้วยว่าเออถ้าเราเป็นของจริงนะเป็นของแท้ นะคนที่เขามีปัญญาเขาก็จะมาศึกษามาปฏิบัติเองอะนะเป็นเครื่องพิสูจน์นะเพราะนั้นเราจึงมีพุทธสถานเกิดขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้มันเป็นข้อมูลเก่าและอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้ มีสันติอโศกก็อยู่กรุงเทพ ปฐมอโศกก็อยู่ที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยแล้วก็มีศรีสาอโศกอยู่จังหวัดศรีสะเกษ นะศรีสาอโศกนี่มีก่อนปฐมอโศกนะแล้วก็มีสาลีอโศกก็อยู่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ราชธานีอโศก นะ พอมีพุทธฐานแล้วก็มีสังฆสถานเล็กลงมาหน่อย สังฆสถานนี่คือแค่อาจจะไม่มีชุมชน มีสมณะเวียนไปเวียนมาบ้างนะมีที่หินผาฟ้าน้ำชัยภูมินะทะเลธรรมจังหวัดตรัง นะ แล้วมีอาวาสถานรองลงมาเล็กลงมาอีกนะอาจจะไม่มีสมณะเลยแต่อยู่กันเป็นกลุ่ม นะ หรือสมณะอาจจะเวียนไปเวียนมานะ มีดอยลายไฟฟ้าเชียงรายเมคาโศกเลไลอโศกนี่จังหวัดเลยแก่นอโศกนี่จังหวัดขอนแก่น มีเกือบเกือบทั่วประเทศอ่ะนะ ถ้าว่าทั้งหมดแล้วยาวมีวังจันทร์พฤกษาด้วย รู้จักวังจันทร์พฤกษาไหมอยู่จังหวัดจันทบุรีอ่ะ ทีนี้ของเรานี่เรา มีมูลนิธินะมีมูลนิธิ นะอยู่กันในระบบของ อ่ามูลนิธิที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรต่างๆค่าใช้จ่ายการเงินการทองอะไรต่างมีมูลนิธิถึงสี่มูลนิธิ มูลนิธิสันติอโศก นะมูลนิธิกองกองทัพธรรมมูลนิธิ นะมูลนิธิคนสร้างชาติอยู่ปฐมอโศก แล้วก็มูลนิธิ Boonniyom อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น โดยมีนโยบายมูลนิธิส่วนใหญ่จะเก็บเงิน นะ มีกองทุนอะไรตรงนี้แต่มูลนิธิของชาวอโศกเนี่ยมีนโยบายห้ามมีกองทุนสั่งสมกักตุนนะ ห้ามเก็บดอกออกผลอะไรไม่เอานะให้สะพัดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงประหยัดสุด แล้วก็ห้ามเลี่ยไหล นะอย่างโยมมาใหม่ๆจะมา ถวายเงินเอาเงินมาให้ ไม่รับนะปฏิเสธไม่ใช่หยิ่งนะ เพราะคนที่จะมาบริจาคที่เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆคุณต้องมาให้ครบเจ็ดครั้ง อ่านหนังสือให้ได้เจ็ดเล่มคุณต้องมาศึกษาพวกเราให้ดีก่อนไม่ใช่อยู่ๆก็อยากมาทำบุญก็ให้เงินเลย วัดกลายเป็นสถานที่หาเงินไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นที่นี่คุณต้องมีปัญญาให้อย่างมีปัญญา นะอะไรเป็นต้นนะเรายังมีสมาคมสมาคมผู้ปฏิบัติธรรมธรรมทัศน์สมาคมอะไรต่างๆนะ อะไรเยอะแยะเวลาจะหมดละอันว่าจะพูดอีกมากกว่านี้ก็จะไม่ไหวคือเกรงใจเวลาพวกเรา อยากให้ซักถามดีกว่า นะมีใครสงสัยอยากจะซักถามพูดคุยอะไรด้วยไหม มีไหมยกมือได้เลยนะอย่าช้าเวลามีน้อย นะ ถ้าซักถามแสดงว่าสนใจ
ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าที่เคยไปอะศีรษะอโศกเช้าก็เป็นแบบเนี้ย คือตีสี่ที่เราไปน่ะตอนตื่นแล้ว
อืม อ่าใช่ อ๋อโยมเคยไปพักที่นั่นนะ
ค่ะเดินเท้าเปล่า
อืม อืม
ไม่หนุนหมอน
อืม
แล้วเย็นเนี่ย ชาวบ้านในในชุมชนก็คือมาทานอาหารร่วมกัน
อืม อ่า
เช้าก็คือร่วมกัน
อ่า
เด็กนักเรียนก่อนจะไปโรงเรียนก็คือต้องไปทำไร่ทำนาก่อน ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
อืมอืมจะมีวันให้ทำได้ทำนาไม่ได้ทำทุกวันหรอกนะ
อ่าค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อ่า
เขาจะมีเวรกันประมาณนั้น
อืม
ค่ะ
ก็คล้ายๆกันนะทุกชุมชนจะมีคล้ายๆกัน
แต่จริงๆแล้วอะ คือคืออยากไปอีกแต่ไม่ค่อยจะ
อืม เหรอไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
ค่ะ
<coughs> อ่ะมีไหมมีใครอยากถามมีไหมยกมือเลยเชิญเชิญ
ก็เคยได้ยินชื่อค่ะแต่ก็
อ่า
มันยังรู้น้อยเนาะเพราะเวลาเราน้อยมันจะซักถามคือมันสงสัยเยอะแต่ซักถามคงจะถึงมืดถึงค่ำอะค่ะเดี๋ยวขอไปศึกษาในในเอเอกสารหรืออะไร
อ่า
นี้มากกว่าค่ะเพราะถ้าถามแล้วมันคงยาวค่ะ เพราะยังยังไม่ลึกซึ้งต่อรัก
อืม เออเอาไม่เป็นไร
กระทัดรัดเกินไป
เอาง่ายๆโยมไปเปิดดูใน YouTube ดีกว่า
ค่ะ
นะใน YouTube นี่จะมีเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องของชาวโศกเนี่ยนะ
ค่ะเพราะสนใจ
นะ หรือไม่ไปดู
สนใจในหลักการอยู่ค่ะ
อ่าดูรายการธรรมะกับคนรุ่นใหม่ก็ได้อาตมา จัดรายการออก Boonniyom TV แล้วก็ออกทาง YouTube อยู่อันเนี้ยรับแขกอาจจะเจอพวกเราก็ได้ นะที่มาวันเนี้ยเพราะออกทีวีด้วยแล้วก็ไปไว้ที่ YouTube ด้วย นะไปกดคำว่ารายการธรรมะกับคนรุ่นใหม่ นะ
ค่ะ
จะขึ้นเป็นพันๆตอนเลย พอมาจัดมาเป็นสิบปีละ นะลองเปิดดูในนั้นนะจะรู้จักพวกเราได้เยอะ ส่วนหนังสือจะแจกกลัวไปทิ้งกันนะนะ นะเลยไม่ได้เตรียมเอกสารอะไรมากมายไว้แจก นะเพราะนั้นถ้าสนใจไงลองไปดูที่ใน YouTube มีเยอะเลย Boonniyom TV อ่ะนะลองเปิดดูนั่นก็ได้นะ อ่ะแถมที่หนึ่งเรายังมีโรงผลิต ระดับอุตสาหกรรมนะที่เนี่ยนะมีโรงปุ๋ยพลังแผ่นดินอยู่ตรงหน้าปากทางเนี่ย แล้วก็มีศูนย์เจาะวิจัยอยู่ใกล้ๆเนี่ย อันนี้ผลิตยาสมุนไพร จำหน่ายนะเกือบจะว่าทั่วประเทศเลยล่ะนะโดยได้รับการรับรองจากอย.
องค์การอาหารและและยานะ แล้วมีอุตสาหกรรมย่อยๆอีกหลายแห่งนะมีโรงแชมพูตัดเย็บเสื้อผ้าคั่วงานะแล้วก็ผลิตซีอิ๊วเต้าเจี้ยวเราทำเองหมดนะกับจะว่าพึ่งตัวเองได้หมดปิดบ้านเลยเราอยู่ได้เลยสบายสบายไม่ได้ เดือดร้อนอะไรเราเรามีสื่อสาร Boonniyom นะเรามีทีวีของเราช่องหนึ่งแหละ นะแต่มันต้องเป็นทีวีดาวเทียมโยมต้องมี ไอ้กล่องกล่องสำหรับรับทีวีจานสำหรับรับทีวีโดยตรงนะอันนี้เป็นสื่อสาร Boonniyom เรียกว่า Boonniyom TV นะเปิดตลอดยี่สิบสี่ นะ อันนี้เป็นต้น ถ้าใครมี Boonniyom TV เราเปิดวันจันทร์อังคารพุธนะทำไมจัดรายการทุกวันจันทร์อังคารพุธสามวันตอนสี่โมงเย็นนะ แล้วก็มีวิปัสสนาข่าว นะตอนเช้าเจ็ดโมงมีทุกวันเลยเหมือนกันของปฐมอโศกนี้จะเป็นวันอังคารนะ ในพาณิชย์ Boonniyom เราก็จะมีร้านค้าเนี่ย สงสัยจะให้ไปที่ร้านค้าคงดูในชุมชนคงไม่ทันนะเดี๋ยวกลับมืดอย่างว่านะ เอาไปดูร้านค้าอะไรใครจะไปช้อปปิ้งอะไรตรงนั้นก็ได้ แล้วมีศูนย์อาหารเห็นว่ากินมาอิ่มแล้วมั้ง อ่าก็ไม่รู้เขาปิดหรือยังด้วยซ้ำนะ เอาแค่นี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าดูรู้สึกว่าอยากจะกลับกันมากกว่านะกลัวมืด
ยังค่ะยังอยากฟังอีกค่ะ
ยังอยากฟังอีกเหรออ๋อก็ไม่มีใครถามอะไรเพิ่มเลยอ่ะมีไหม
อยากจะช็อป
เชิญค่ะ
อยากจะไปช้อปปิ้งแล้วนะอืม
ของอะไรบ้าง
อืม
ขออนุญาตค่ะ
เชิญ
อ่าพอก้าวเข้ามาที่นี่เราก็ได้แล้วฟังแล้วรู้สึกว่าเหมือนเรายังไม่ ไม่รู้อะไรเลยไม่ไม่คิดว่าจะมีสถานที่แบบนี้
อ๋อ
ในใจกลางเมืองใหญ่ๆแล้วพอเราเข้ามาเราก็รู้สึกงงว่า
อืม อืม
เอ่อชุมชนนี้จะอยู่กันได้ยังไงจากที่ท่านได้พูดมาเมื่อกี้เนาะชุมชนอยู่กันด้วยแบบช่วยเหลือตัวเอง
อืม
เอ่อซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ในชุมชนใหญ่เราฟังแล้วเหมือนว่าจะนำไปปฏิบัติได้ยากด้วย
อืมอืม ใช่
แต่เหมือนว่ามันไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันก็ฟังไปง่วงไปแต่ว่า <laughs> ใช่ค่ะมันมันก็ง่วงแต่พอท่านมาพูดบอกว่าชุมชนอยู่ได้ด้วยการช่วยเหลือตัวเองก็ยังงงอยู่ว่าเอ่อสถานที่ก็ไม่ได้เล็กเป็นสถานที่ใหญ่โต
<laughs> อืม อืม
เอ่อเราก็อาจจะละลาบละล้วงเนาะเงินทุนสมทบตัวนี้ท่านบอกว่าไม่รับบริจาคเนาะตัวนี้ก็อยู่ได้ด้วยตัวของของสถานที่เองแล้วใช่ไหมคะ
ของเราเองใช่ใช่
ก็ก็ก็อยากจะแลกเปลี่ยนประมาณนี้แหละเราก็ไม่คิดว่าจะมีสถานที่แบบนี้ในสถานที่พื้นที่ใจกลางชุมชนใหญ่แล้วก็แบบนี้เราไม่รู้เลยค่ะก็ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็ที่ได้มาศึกษาดูงานตรงนี้เราก็ขอบคุณทางพี่บ๊อบมากๆแล้วก็สถานที่ที่
อืม อืม อ๋อ อืม
ให้พวกเราได้เข้ามาดูงานวันนี้ขอบคุณค่ะ
ก็เรียกว่าโชคดีทั้งทั้งทั้งท่านและเราด้วยเราก็ยินดีนะโชคดีที่ได้ต้อนรับนะท่านทั้งหลายก็ต้องขอบคุณผู้นำมานะ เอออุตส่าห์พามาถึงที่นี่แล้วที่นี่ก็ไม่ได้จะรับคนง่ายๆเดี๋ยวนะก็ดู นะสมควรไหมถ้ามาแค่มา มาเที่ยวมาเล่นหรือว่ามาฉาบฉาบช่วยๆอย่ามาดีกว่า นะมันไม่ได้สาระแล้วเหนื่อยพวกเราด้วย เราต้องการต้อนรับคนเอาเนื้อหาสาระ นะเอาประโยชน์ ถ้ามาเล่นมาเที่ยวอะไรเงี้ยนะอาตมาบอกตรงๆว่าไม่ค่อยยินดีต้อนรับเลย นะ ก็ต้องดูว่าเออมาแล้วมามาต้องการอะไรต้องคุยกันก่อน นะเราจะสกรีนระดับหนึ่งว่าการมาดูงานที่นี่มาเพื่ออะไร คุณอยากมาดูเกี่ยวกับเรื่องเพราะที่นี่เราทำหลายอย่าง มาคุยเรื่องการเกษตรไหม อ่าอาตมาจะพูดให้ฟังอาตมาเนี่ยนะได้รางวัลเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนี่นับไม่ถ้วนเลยนะ อบรมคนมาทั่วประเทศ อ่ารางวัลครูภูมิปัญญาไทยก็ได้รับมาหมดละ ปราชญ์ชาวบ้านปราชญ์เกษตรของแผ่นดินเลยโล่เต็มตู้เลย จะให้อาตมาพูดเรื่องนี้ไหมล่ะฟังแม่ลองมาฟังดู นะเรื่องการศึกษาก็ได้เราก็มีการศึกษาซึ่งไม่มีเหมือนที่ไหนเลยในประเทศไทย เรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีแล้วอบรมเด็กมีคุณภาพ เป็นยังไงอะไรยังไงนะ มาคุยกันได้เลยให้เป็นเรื่องๆเลยอยากรู้เรื่องอะไรทีนี้เวลาแค่นี้เองพูดอะไรได้มากหมดเวลาแล้วด้วยนะก็ต้องอนุโมทนามาใหม่ก็ยังดีไม่เป็นไรดีกว่าไม่มาเลย ไม่รู้ไม่อะไรกันเลยนะนี่ยังอุตส่าห์มานี่ถือว่ามีบารมีมีบุญร่วมกันนะถึงได้มาเจอกันเนาะ นะ ก็หวังว่าถ้าได้ประโยชน์จริงก็คงมาใหม่นะคงมากันอีกเออสำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนานะสำหรับพวกเราทุกคนขอให้เดินทางกลับ ด้วยความปลอดภัยนะขอให้มีความเจริญในธรรมโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ อ่าสาธุ
ในนามของ สตรีอำเภอแหลมสิงห์นะคะดิฉันนางสิริมนต์บุญพิทักษ์ค่ะ ก็ถือว่านับว่าเป็นบุญที่ได้ก้าวมาสัมผัสสถานที่แห่งนี้จริงๆแล้วว่าพวกเราก็เป็นสตรีที่สูงวัยนะคะก็จริงๆอยากได้ปรัชญาหลักการปลงชีวิตเอ่อเตรียมตัวก่อนไปจากโลกนี้อะไรทำนองนี้
อืม อืม <laughs> เก็บไว้แล้วเหรอ
เพราะมันจบแล้วว่าชีวิตมันผ่านมาเยอะแล้วอะเอ่ออยากรู้หลักการการทำใจการปลงการรับธรรมะการศึกษาชีวิตอะไรพวกนี้ก่อนจะไปสวรรค์นะคะ
อืม อ๋อ พูดเก่งนะเนี่ยอย่าเพิ่งกลับได้ไหมอยู่กันอีกหน่อยนะ อยากจะพูดจังเลยเรื่องนี้
ค่ะ
อาตมาเขียนหนังสือไว้เป็นเล่มๆเลย
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตติดตามใน
อืม
YouTube นะคะ
เออ
ค่ะ เอ่อ ตอนนี้ก็ขอมอบของที่ระลึกเป็นเสื่อจันทบูรณ์จากเอ่อบางสะเก้าก็เป็นเอ่อตำบลหนึ่งในอำเภอหนอง
<laughs> ชื่อดังมาก เสือจันทบูรณ์ได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว
ค่ะค่ะ
อืม
อ่าเป็นเป็นเสื่อน้ำดีนะคะเป็นเสื่อน้ำกร่อยมันจะมีคุณภาพมากกว่าเสื่อน้ำจืดค่ะ
อืม อืม อ๋อ เหรอ
ค่ะ แล้วเราจะถวายยังไงคะ
อืม <laughs> เอาวางไว้บนโต๊ะเนี่ยได้ ถือว่ารับแล้วนะ เออ <laughs> เอาเอาสาธุเอาวางไว้เลยอ่า อ่าสาธุพร้อมๆกัน อ่า อ่าขอบใจมากโอ้โหไม่บอกตั้งแต่แรกว่าอยากฟังเรื่องนี้นะ เพราะอาตมาก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้เหมือนกันเนี่ยมันไม่รู้จะไปเมื่อไหร่ อ่ามันต้องเตรียมใจแล้วจริงๆนะคนเรานะอายุป่านนี้แล้วเนี่ยเจ็ดสิบกว่านี่รอตายอย่างเดียวแล้วนะเราจะทำใจยังไง จะทำใจยังไงก่อนที่จะไปอย่างสงบ เรื่องนี้ต้องคุยกันนานนะ คุยกันนานเลยแต่มาก็กำลังเกือบจะเรียกว่าทำวิทยานิพนธ์ไว้เลยนะเขียนค้นคว้าอะไรต่ออะไรเยอะมากเพราะมาบวชมาปฏิบัติธรรมเพื่อนี้แหละ เพื่อให้มันพ้นทุกข์ทั้งชาตินี้ชาติหน้า อ่าเราจะยังไงอะไรยังไง มีเวลามาใหม่แล้วกันนะ วันนี้หมดเวลา
หุยเลเอาหุยเลหุย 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 มีชีวิตเพื่อสั่งสมบุญ ต้องผจญขวากน้ำมากมาย บุกตะลุยไปทุ่มเททั้งกายใจไม่หวั่นไหว สู้เพื่อมวลมนุษยชาติ
ปฐมโศกครั้งหนึ่งนะครับช่วงที่ตอนนั้นเรียนป.โทอยู่ เข้ามาศึกษาดูเห็นกระบวนการของ ของที่นี่เขา แล้วก็ชุมชน บริหารจัดการ การช่วยตัวเองแบบเศรษฐกิจพอเพียง แนวพุทธ ใช้ธรรมะเข้ามา เสริมในการพัฒนาจิตใจด้วยแล้วก็ปฏิบัติตัวด้วย แล้วก็มีผลิตภัณฑ์มากมายที่ปฐมโศกออกมาทางเว็บไซต์ทั่วๆไป อ่า ก็เยอะแยะนะครับมันก็เลยน่าสนใจ อยากให้ องค์กรสตรีเข้ามาเรียนรู้ อย่างน้อยก็สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ เพื่อจะมีแนวทาง เอาไป สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะนั้น เราในฐานะที่ผู้นำนำท่องเที่ยวนะครับนำการศึกษาดูงานก็พยายามเอาจุดที่ดีเขาเพราะว่ามันจะได้เป็นประโยชน์ต่อไปครับ
นี่แหละแบบฝึกหัดของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ มีเพื่อนพ้องพี่น้องรอบกาย หนักเพียงไหนจะสู้ให้ได้ มอบรางวัลให้กับชีวิตเพื่อความภาคภูมิใจ เมื่อตะวันลาลับโลกไป ดวงจันทร์ฉายโผล่ขึ้นมาใหม่ สายลมโบยโบกแสนสุขใจ ทุกค่ำคืน ยืนหยัดอยู่ด้วยใจ อดทนสู้ข่มฝืน หนาวให้มันหนาวเพียงกายเพราะดวงใจมีไฟศรัทธา หุยเล่เอาหุยเล่หุย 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 หุยเล่เอาหุยเล่